สวัสดีเหล่าผู้ใช้คุณไสยและคำสาปที่ดูคลิปนี้ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับติดเมะงอมแงมกันอีกเช่นเคย จากความเดิมตอนที่แล้วในมหาเวทผนึกมารฉบับมังงะ หลังจากที่สุคุนะได้ทำการจัดการโกโจ และฮาจิเมะคาชิโมะก็ดูเหมือนว่าฝั่งตัวเอกเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากแล้ว แต่พวกเขาก็ยังมีแผนสำรองอยู่นั่นก็คือการส่งฮิกุรุมะและพระเอกของเราอิตาริยูจิเพื่อไปต่อสู้สุคุนะ โดยหวังว่าตัวฮิกุรุมะเนี่ยจะสามารถยึดพลังของตัวสุคุนะและให้คนที่เหลือเนี่ยเข้าไปลุมจัดการ แต่มันกลับไม่เป็นไปดังที่หวังไว้ ตัวสุคุนะเนี่ยแทนที่จะโดนยึดอาคม ตัวเขาดันโดนยึดแค่อาวุธ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรที่สำคัญมากเท่าไหร่
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียนโอ้มันเกลียนกู
นั่นทำให้หลังจากที่พวกเขาเนี่ยจะเข้าไปลุมโจมตีสุคุนะก็โดนสุคุนะเนี่ยจัดการจากสิบลุมหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งลุมสิบแทน พอต่อสู้ไปกันมาเนี่ยตัวฮิกุรุมะก็ได้พลาดท่าโดนสุคุนะจัดการ ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถสร้างสายเวทย้อนกลับขึ้นมาได้ทันเวลา และตอนนี้เป้าหมายของสุคุนะต่อไปนั่นก็คือตัวอิตาลีนั่นเองครับ แต่ก่อนหน้านั้นอุยอุยน้องของเมเมผู้มีสายเวทที่สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยวาร์ปได้ ก็ทำการไปเก็บกู้ศพของตัวโกโจ และฮิกุรุมะกลับมาเพื่อเหตุผลบางอย่าง ซึ่งตัวสุคุนะเนี่ยก็ได้คาดเดาว่าก็คงเอาไปให้โชโกะผู้ที่มีพลังสายเวทย้อนกลับที่แข็งแกร่งคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่เท่ากับโกโจ หรือว่าตัวสุคุนะเองก็ตาม แต่หลังจากนั้นไม่ทันไรตัวพระเอกพระเอกที่แท้จริงยูตะโคสึก็โผล่เข้ามาเพราะบอกว่าโทษทีที่มาสายนะ และนั่นก็เป็นเวลาที่ตัวสุคุนะได้พบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งคนใหม่นั่นเองครับ แต่ว่ายูตะเนี่ยจะสามารถเอาชนะสุคุนะอย่างไร วันนี้ผมจะให้คำตอบเองนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
ติดเมะงอมแงม
โอโคสึยูตะหนึ่งในผู้ใช้คุณไสยดาบพิเศษ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าตัวเขาเนี่ยก็คือผู้เหลือรอดเพียงคนเดียวของผู้ใช้คุณไสยดาบพิเศษนั่นเองครับ ซึ่งเอาตรงๆเนี่ยผมก็ไม่ชอบ pattern นี้เลยนะจานเกเกะขอเถอะแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ตาม เราก็ยังไม่รู้เงื่อนไขของพลังของตัวยูตะเนี่ยอย่างแจ่มแจ้งเลย แต่ว่าเราก็พอมีข้อมูลพลังคร่าวๆอยู่นะครับ ซึ่งพลังของตัวยูตะเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นพลังที่แข็งแกร่งมากๆนะครับนั่นก็คือการก๊อปปี้คุณไสยนั่นเองครับ ซึ่งไอ้พลังการก๊อปปี้คุณไสยเนี่ยในเรื่องก็ไม่ได้บอกไว้ตรงๆว่าจะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเราเราสังเกตจากการต่อสู้ที่ยูตะเนี่ยไปต่อสู้ที่เซนไดนะครับดูเหมือนว่าเขาจะให้ตัวลิกะเนี่ยทำการกินร่างของคนที่อยากจะก๊อปปี้นะครับแล้วเขาก็จะรับพลังนั้นมา แต่ว่าตัวยูตะในภาคซีโร่ทั้งที่ไม่กินร่างกายของโทเกะเลย แต่เขากลับใช้พลังวาจาคำสาปได้อย่างคล่องแคล่ว และก็มีจนถึงทุกวันนี้ด้วยครับไม่รู้ว่าเป็น plot hole หรือว่าอะไร และนอกจากนี้เองตัวยูตะเนี่ยก็สามารถใช้พลังที่ก๊อปปี้มาเนี่ยพร้อมๆกันได้หลายพลังกันเลยทีเดียวถ้าถามว่ามันจะมีประโยชน์อะไรในการต่อสู้สุคุนะก็บอกได้เลยว่าถ้าเป็นตอนแรกอ่ะอาจจะไม่ได้ใช้ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะไม่แน่ เพราะอย่าลืมนะครับว่าตัวอุยอุยเนี่ยได้ทำการเก็บกู้ศพของตัวโกโจและฮิกุรุมะไปทำอะไรบางอย่าง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยยูตะก็โผล่มาโดยที่ใช้เวลาไม่นาน มันอาจจะหมายถึงถ้าโกโจไม่ฟื้นขึ้นมา ก็แสดงว่าตัวยูตะคงใช้ให้ลิกาเนี่ยทำซอยจุโกโจเข้าไปแล้วก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นเนี่ยแล้วก็มาดูกันก่อนว่า โอกาสที่โกโจจะกลับมานั้นจะมีหรือไม่เอาจริงนะปัจจุบันวิธีที่พวกเรารู้เนี่ยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็คงจะมีเพียงแค่โชโกะที่มีพลังสายเวทย้อนกลับที่แข็งแกร่งอยู่แต่ถ้าตัวเธอเนี่ยพลังยังไม่สูงมากพอในเรื่องนี้ก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่า binding wall หรือพันธสัญญานั่นเองครับซึ่งตัวพันธสัญญาเนี่ยจะสามารถทำให้ผู้ใช้เนี่ยเพิ่มพลังคุณไสยของตัวเองได้โดยแลกกับอะไรบางอย่างอย่างเช่นในตอนที่มิวะเนี่ยเข้าต่อสู้กับเคนจาคุตัวเธอได้ทำพันธสัญญากับตัวเองโดยขอให้มีพลังมากขึ้นโดยแลกกับตัวเธอเนี่ยจะไม่จับดาบในอนาคตอีกซึ่งผลที่ออกมาก็ไม่สร้างความเสียหายกับเคนจาคุเลยสักนิดแสแต่ก็นั่นแหละครับนี่คงอาจจะเป็นวิธีเดียวที่สามารถปลุกโกโจฟื้นขึ้นมาจากความตายได้ณตอนนี้นั่นก็คือการให้โชโกะเนี่ยเพิ่มพลังสายเวทย้อนกลับของตัวเองโดยแลกกับอะไรบางอย่างที่มีค่ามากๆก็อาจจะทำให้โกโจเนี่ยฟื้นกลับมาได้นะครับแต่ถ้าโกโจไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วจริงๆตัวยูตะนี่แหละที่จะใช้ประโยชน์จากศพของโกโจได้มากที่สุดเลยนะครับซึ่งณตอนนี้ก็มีตัวเลือกในการก๊อปปี้อยู่ถึงสามคนนะครับที่มีพลังสุดโกงนั่นก็คือโกโจซาโตรุฮิกุรุมะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนั่นก็คือเคนจาคุนั่นเองครับเรามาเริ่มกันกับโกโจกับคุณไสยมุคาเกนซึ่งเป็นคุณไสยหนึ่งที่แข็งแกร่งแทบจะที่สุดในโลกคุณไสยเลยก็ว่าได้แต่ว่ามันต้องแลกมากับการที่ต้องเสียพลังเวทเยอะในการใช้รวมถึงการควบคุมที่ยากลำบากมากด้วยแล้วถ้าตัวยูตะก๊อปปี้ไปเนี่ยเขาจะสามารถใช้ได้แค่ไหนซึ่งหนึ่งสิ่งที่ทำให้โกโจเนี่ยสามารถใช้มุคาเกนได้อย่างคล่องแคล่วและต่อเนื่องนั่นก็คือการที่เขามีดวงตาริคุกันซึ่งเป็นดวงตาที่หายากที่ตกทอดแค่ในตระกูลโกโจและด้วยความสามารถของมันในการลดการใช้พลังเวทจนแทบจะเป็นศูนย์ทำให้โกโจเนี่ยสามารถใช้การกางอาณาเขตที่คนปกติเนี่ยกางได้แค่วันละ หนึ่งถึงสอง รอบแต่เขากลับกางได้ถึงห้ารอบด้วยกันที่ยังไม่รวมการที่ใช้สายเวทย้อนกลับในการรักษาตัวเองตลอดเวลาซึ่งไม่มีใครที่ทำได้แน่นอนครับซึ่งถ้ายูตะจะใช้จริงๆเนี่ยก็คงจะแทบไม่ต้องห่วงเรื่องพลังเวทของเขาเลยเพราะตัวยูตะเนี่ยถ้านับแค่พลังเวทเขามีมากกว่าโกโจด้วยซ้ำนี่ยังไม่รวมในตอนที่เขาเปิดใช้การสวมแหวนซึ่งจะทำให้เขาได้รับพลังสายเวทอันมหาศาลจากลิกะดังนั้นคงแทบไม่ต้องห่วงเลยแต่ที่น่าเป็นห่วงจริงนั่นก็คือการควบคุมนะครับเพราะการที่บุคเกนเนี่ยเป็นคุณไสยที่ต้องควบคุมไปถึงระดับอะตอมซึ่งเป็นการยากมากของคนปกติในการที่เพิ่งจะเรียนรู้แล้วใช้เลยโดยที่ไม่ฝึกฝนมาก่อนแต่ถ้าเป็นท่าโจมตีพื้นฐานก็คงจะทำได้อยู่นะครับต่อมาก็คือฮิกุรุมะทายความผู้มีพลังที่โกงมากๆนั่นก็คือการกางอาณาเขตเพื่อเปิดศาลและถ้าใครได้รับโทษประหารแล้วก็ก็จะโดนยึดอาคมรวมถึงเขาก็จะได้รับอาวุธที่แข็งแกร่งมากซึ่งสามารถ one shot ตัวสุกุนะได้เลยด้วยซ้ำแต่ถ้ายูตะเนี่ยอยากจะก๊อปพลังนี้มันก็มีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าพลังของตัวฮิกุรุมะเนี่ยก็จะเล่นอยู่กับการกางอาณาเขตซะเป็นส่วนใหญ่เลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าพลังของยูตะเนี่ยจะสามารถก๊อปปี้ไปได้ถึงการกางอาณาเขตเลยไหมหรือไม่แน่มันก็อาจจะเป็นพลังอาณาเขตของยูตะก็เป็นได้ครับในการก๊อปปี้พลังของผู้อื่นอันนี้เราก็คงต้องดูกันต่อไปนะครับแต่ถึงเขาจะก๊อปปี้พลังของฮิกุรุมะได้มันก็มีเวลาแค่ห้านาทีในช่วงเวลาสวมแหวนที่ตัวยูตะเนี่ยจะสามารถใช้พลังก๊อปปี้นั้นได้ดังนั้นกว่าจะใช้อาคมจนเสร็จเนี่ยก็คงหมดเวลาพอดียกเว้นว่าตัวยูตะเนี่ยจะสามารถก๊อปปี้ดาบเพชฌฆาตซึ่งเป็นอาวุธขี้โกงได้เลยทันทีนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนมาที่คนสุดท้ายก็คือ ตัวเคนจาคุครับซึ่งก่อนที่ยูตะเนี่ยจะเข้ามาต่อสู้สุคุนะเขาได้ทำการแอบลอบโจมตีใส่ตัวเคนจาคุในตอนที่เขากำลังต่อสู้อยู่กับทาคาบะนั่นเองครับและหลังจากที่ตัวยูตะเนี่ยทำการจัดการตัวเคนจาคุที่อยู่ในร่างเกรดโทเสร็จแล้วเขาก็มีตัวเลือกถึงสองตัวเลือกเลยด้วยกันก็คือการก๊อปปี้พลังของเกรดโทซึ่งทำให้เขาเนี่ยได้รับพลังในการควบคุมคำสาปซึ่งถามว่ามันจะเอามาใช้ยังไงก็อาจจะควบคุมตัวเคนจาคุเนี่ยเพื่อเอาไปต่อสู้สุคุนะก็เป็นได้ครับหรือว่าเขาอาจจะทำการกินตัวเคนจาคุโดยตรงเลยซึ่งอาจจะทำให้เขาเนี่ยได้รับพลังในการควบคุมแรงโน้มถ่วงของแม่ยูจิซึ่งตัวเคนจาคุเนี่ยก็ได้รับมาอีกทีหนึ่งรวมทั้งคุณไสยประจำตัวของเขาที่ยังไม่เปิดเผยออกมาด้วยซึ่งนี่ก็ทำให้ตัวยูตะเนี่ยถือเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะสุคุนะก็เป็นได้นะครับก็จบไปแล้วครับสำหรับวิธีการที่ตัวยูตะเนี่ยจะสามารถเอาชนะสุคุนะได้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Surprise, motherfucker.
sub หรือว่ามีความคิดเห็นติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ